ที่รักขาเขาไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยรู้จักเขาอีกต่อไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่พูดซ้ำๆย้ำๆหลายรอบหลายครั้งมาก แต่ทำไมต้องเอามาพูดอีกพูดอีก เพราะอะไร เพราะก็ยังมีสาวสาวหลายคนรวมไปถึงหนุ่มๆหลายคนเหมือนกันที่ส่งข้อความเข้ามาคุยกับ Cholly มาถาม Cholly ว่าจะทำยังไงดี ไม่ต้องไปหาเหตุผลไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคนนั้นนะคะได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ Cholly ย้ำตลอดเวลาว่าคุณจะต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ก่อน มันมีเหตุผลนานับประการหลายร้อยเหตุผลมากๆ ถ้าคนมันจะไปยังไงมันก็ไปอยู่ดี ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนไปไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเรา หรืออารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่เราอยู่ด้วยกันมันทำให้การเบื่อหน่ายเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะไปจู้จี้จุกจิกมากเกินไป เขารู้เราเรารู้เขามากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วทำให้ภาวะทางอารมณ์ การเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงของคนเรามันเปลี่ยนไป และทำให้เราเนี่ยมีความเจ็บปวดรวดร้าว มันเกิดขึ้นได้ทั้งเขาและเรา เพราะไอ้คนที่มันบอกว่ารักเรามากๆในช่วงแรกคบ หรือช่วง fall in love ก็ตามที หรือในช่วงสองปีแรกก็ตามที หลังจากนั้นเนี่ยไอ้คำว่า fall in love หรือว่ารักกันมากๆ ในช่วงแรกๆ มันหายไป ซึ่งไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องไปหาคำตอบ ไม่ต้องไปหาคำคำถาม มาถามว่าเราเราไม่ดีพอหรือเขาไม่ดีพอไม่ต้อง คนไม่รักคือไม่รัก อย่างที่ Cholly เคยทำไปแล้วค่ะ เหตุผลที่มันเกิดขึ้นมา มันมันมีเหตุและผลค่ะ มันมีสิ่งที่ต้องให้เป็นไป คนเราถ้ามันไม่มันไม่รักกันมากพอย้ำหลายรอบมากๆ ถ้าคนเราไม่รักกันมากพอ ยังไงความรักก็เปลี่ยนไปได้ค่ะ จะห้าปีสิบปียี่สิบปี ต่อให้คนมันไม่รัก คนมันหมดใจ ยังไงมันก็หมดใจ มันก็ไปอยู่ดี ต่อให้เราไปเหนี่ยวรั้งเขาไว้ด้วยเหตุผลนานับประการว่าฉันดีขนาดนี้อยู่กับฉันเถอะบลาบลาบลา คนมันจะไปยังไงมันก็ไปค่ะ เราเองสิที่จะต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็อย่า move on เป็นวงกลม เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณ move on เป็นวงกลม มันก็จะอยู่ในในวงกลมแบบนี้ค่ะ เราจะทำยังไงล่ะให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเดินต่อไปได้ ถ้าเขาทิ้งเราไปแล้ว ถามตัวเองว่า หันกลับมาถามตัวเองว่า ฉันจะอยู่ยังไง จะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีเขาแล้วในวันนี้ ถ้าเขาไปแล้วมันคือไปแล้วค่ะ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าเราหันกลับมาดูแลตัวเอง แล้วถามตัวเองว่าฉันจะอยู่ยังไง ต่อไปเนี่ยฉันไม่มีเขาแล้วเนี่ย ฉันจะอยู่ได้ไหม อยู่ได้สิ แหมก่อนหน้านี้ไม่มีมันเรายังอยู่ได้เลย เราต้องอยู่ได้ค่ะสาวๆหนุ่มๆก็เหมือนกันค่ะ เขาไปแล้วคือไปแล้ว ปล่อยเขาไปค่ะ let them go แล้วหันกลับมาพัฒนาตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเอง